นี้เริ่มจะเดินตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเสือน้อยเอาละครับวงในก็สู้ในด้วยพยายามจะเบียดจะปล้ำดูนะครับจังหวะเริ่มจะไล่แขนกันตีไม่ถนัดกรรมการดอนชัยต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่แล้วก็ยังคงเดินเหมือนเดิมครับเสือน้อย ก้องไพรนี้ดูว่าจะหลากหลายเลยนะครับอาวุธมวยนอกได้ในดีวงในนี่จังหวะจับเอามาดูนะครับใครจะแข็งแรงกว่ากันเสือน้อยก็พยายามจะสู้ในครับ
มาถึงนาทีนี้ดูเกมของ ก้องไพรครับ กระชุ่มกระชวยกว่าครับหมัดซ้ายครับพยายามวาดไปเหวี่ยงไปครับก้าวเข้ามาเมื่อสักครู่แหมยังไม่โดนครับแล้วจังหวะนี้ครับ พยายามเนี่ยขึ้นคอชิงล็อกไว้บ้างครับเสือน้อยครับ กรรมการดอนชัยก็แยกมาก่อนแล้วครับ หมัดขวามาก้องไพรเสือน้อยขยับเข้าไป ก้องไพรโฉบเข้ามาจับก่อนครับชิงจับก่อนตีก่อนครับ เสือน้อยพยายามเสียบแหลมๆขึ้นเหมือนกันนะครับแหมแต่ว่าดูครับ จังหวะตีบินตีชุดนี้มาดูแบบก้องไพรนี่แกตีได้น้ำได้เนื้อกว่าครับจังหวะบินของแกครับแข้งขวาครับเสือน้อย
เอา ดูว่าทีมงานของเสือน้อยนี่สั่งเดินให้เร็วแล้วนะครับให้ออกเยอะๆแต่ว่าก้องไพรเขาโต้หนักๆนะครับโดยเฉพาะวงในนี่จับได้บินเข้าไปเสือน้อยก็พยายามจะไล่แขนจะล็อกแต่ว่าดูว่าความแข็งแรงเป็นรองเลยนะครับวงในนี่เริ่มจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับดูว่าเสือน้อยมีหมัดขวาทิ่มตรงๆวันนี้ต้องขยันต้องออกให้มากกว่านี้ครับ
ช่วงปลายยกสามนะฮะดูความแข็งแกร่งของก้องไพรครับ
อ่ะแยกมาก่อนครับ
ปลายยกที่สามนะครับ เสือน้อยขวาไป วงใน อือหือความแข็งแรงของ
ทีมงานก็สั่งให้เดินออกแข้งต่อยหมัดต้องขยันต้องเร็วกว่านี้โอ้แต่ว่าก้องไพรนอกจากในดีแล้วนะครับวงนอกนี่ก็มีบวกด้วยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแข้งก็ออกได้ดีนี่นะครับบินตีไปเรื่อยเอา ตีไปเรื่อยโอ้เริ่มจะขวางเริ่มจะไล่แขนตีได้เหมือนกันนะครับเสือน้อย
เสือน้อยเองก็พยายามอย่างที่พี่อาลีว่าครับพยายามเริ่มจะยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาครับขวาเตะไปครับก้องไพรเจอแข้งขวาของเสือน้อยครับ โถมเข้ามากอดเลยนี่ก็ชากมาครับ ดูครับ <laughs> เออ แม่ แกกระโดดขึ้นไปหนีบเข่าไว้เลยครับ แม่ก้องไพรครับ แก้มือเกียนดาวไหมล่ะ
เรียกว่าโชว์ความแข็งแรงเลยนะครับนี่นะครับหมัดขวาคอยบวกด้วยโอ้โหเสือน้อยมาถึงตอนนี้สถานการณ์น่าจะ เหนื่อยแล้วแหละครับเอาเริ่มจะขวางได้ตีได้เอาลูกขวางนั่นแหละครับเสียงเชียร์ก็เริ่มมาเลยนะครับพอขวางได้แต่ว่ามันต้องทำให้ต่อเนื่องโอ้ยก้องไพรก็พยายามจะเบียดจะปั้มชนไปเรื่อยครับ
อ่าแยกมาก่อนและก็ลุยกันใหม่ครับพยายามต่างคนต่างต่อยหมัดนะครับ อีกคนขึ้นคออีกคนรัดใต้ปีกครับพยายามจะขวางหน้าคืนแต่โดนรัดคออยู่ครับไม่สนใจแล้วครับ แต่งตัวไม่สวยแต่ก็ตีไปก่อนครับก้องไพร อ่า แยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ ยกที่สี่ ยี่สิบวินาทีกว่าๆโดยโดยประมาณครับเอาหมัดขวามาครับหมัดขวามาเตะขวาครับทุบคืนแล้วก็ที่ กระชากหมัดบินเด้งอ้าวเด้ง อ่าพยายามตีคืนเหมือนกันครับเสือน้อยครับ
ดูว่าวงนอกนี่เริ่มจะทำได้ดีแล้วนะครับเสือน้อยหมัดขวาทิ่มตรงๆไปก่อนแล้วก็มีแข้งขวาเอานี่แหละครับเดินสาวกันแบบนี้ต่างฝ่ายต่างโดนโอ้โห มาตามกันต่อนะครับสองนาทีสุดท้ายนะครับของยกสุดท้ายโอ้ยกที่สี่นั้นเริ่มแรงขึ้นมานะครับเสือน้อยทำให้สถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำกันไกลๆนะครับเอายกสุดท้ายออกมานี่ก้องไพรก็เบียดปล้ำในอย่างเดียวแล้วครับ
แข้งขวาเตะจอไปครับเจอหมัดของเสือน้อย แข้งขวาเตะจอเอาแหมเสือน้อยก็รอบวกหมัดอยู่แล้วครับ เตะมาก็พยายามจะรอจับแล้วครับเสือน้อยครับเอาเด้งครับเข่าขวาของก้องไพร เสือน้อยก็เสียบเสียบมาเนี่ย คือพอแกเข้าในแกก็จับได้แข็งแรงนะก้องไพร
ก็อยู่ทางฝ่ายแดงแล้วนะครับเสือน้อยนี่จะต้องพลิกสถานการณ์ต้องงัดหมัดงัดศอกมาแล้วละครับมาถึงตอนนี้ไปปล้ำในนี่ดูนะครับโอ้โหความแข็งแรง กดเอาไว้ก่อนตีไม่ถนัดกรรมการดอนชัยแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
หมัดขวามาครับ แล้วดูว่าวงใน โน้มกิ่งฟ้ามาครับโอ้ยโดนเสียบแหลมๆเหมือนกันนะพยายามเด้งคืนครับโอ้โหแล้วเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมนี้ครับอืม เนี่ยครับพยายามกดมาแล้วพยายามเสียบครับ เสือน้อย
ก็พยายามจะฮึดอยู่นะครับแต่ว่ามันทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ ตีนะครับเอาเสียบเข้าไป โอ้โหสถานการณ์ได้ลุ้นแล้วนะครับมาดูนะครับอีกครึ่งนาทีสุดท้ายนะครับของเสือน้อยทีมงานก็สั่งเดินอย่างเดียว ดูว่าก้องไพร มีลูกถีบเอาไว้ในก็ล็อกเอาไว้เหมือนเดิมนะครับพร้อมทั้งตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ทำให้เสือน้อยน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วละครับต้องฮึดนะครับทีมงานที่สั่งเดินอย่างเดียวเบียดเข้าไปชูกำปั้นกันแล้วนะครับให้ต่อยหมัดด้วยครับ
อืมเนี่ยครับ นอกก็ได้ลุ้นบ้างครับแต่พอในครับ ในลูกหิ้วคอลูกความแข็งแรงลูกบินตีน้ำน้ำเนื้อเนื้อนี่เป็นของก้องไพรแหละครับ หมดยกสุดท้ายครับ